บูชาข้าวพระนี่อย่าขาดกันนะลูกนะ เดือนหนึ่งก็มีครั้งเดียว ปกติเราจะบูชาทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน
ครับ
ซึ่งเราก็ทำอย่างต่อเนื่องกันมายาวนานหลายสิบปีแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าบุญบูชาข้าวพระเนี่ยเป็นบุญที่สำคัญสำคัญมากๆ คุณยายตอนมีชีวิตอยู่นี่ท่านจะย้ำเสมอว่า อย่าให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าหากมาด้วยตัวเอง จะได้บุญ 100% นี่ท่านสอนหลวงพ่อนะจ๊ะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าฝากมา เกิดเช่นฝากไทยธรรมฝาก ปัจจัยไทยธรรมอะไรมาเนี่ยจะได้แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นนี่เรามาเกิดยากนะลูกเนาะ
ครับ
เอาให้มันเต็ม 100% เลยดีกว่า
สาธุ
ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
หรือจะเอาทีละครึ่ง
เอาร้อยครับเอาร้อย
เอาร้อยเนาะ
ครับ
คือคนอื่นเขารวย 100% เรารวยครึ่งหนึ่ง เอาไหมอย่างนั้น
ไม่เอาครับ
เพราะฉะนั้นต้องมาด้วยตัวเองนะจ๊ะ ยกเว้นเรา ไม่สบายจริงๆหรือติดภารกิจที่สำคัญจริงๆอันนั้น ถือเป็นกรณีพิเศษ แต่ก็ยังได้แค่ครึ่งเดียว
ครับ
นี่เนาะ เพราะนั้นแปลว่าวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้ อย่าขาดนะลูกนะ อย่าขาดต้องมา บูชาข้าวพระให้ได้ นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว เพราะว่าการจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกาย ต้องพระผู้ปราบมารมาบังเกิดขึ้นนั่นแหละ วิชาธรรมกายก็บังเกิดขึ้น และการค้น พบวิชาพิเศษเนี่ยเพื่อให้ ได้บุญที่จะนับจะประมาณไม่ได้นี้ก็เกิดขึ้น ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าหากยุคในยุคที่ภาคโปรดอย่างนี้จะไม่มีนะจ๊ะ การบูชาข้าพระจะไม่มี ก็มีแต่การถวายมหาสังฆทานแบบ ปกติทั่วๆกันไป แต่การที่จะน้อมไปถวายในระดับละเอียดลึกซึ้งนั้น ต้องเข้าถึงวิชาธรรมกายเท่านั้น ซึ่งพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารท่านย้ำ อยู่เสมอเลย ย้ำและฝากย้ำ ถึงพวกเราด้วยนะเจ้าว่า วิชาธรรมกายนี่สำคัญอย่างยิ่ง วิชาธรรมกายเท่านั้นจึงจะปราบมารได้ เพราะฉะนั้นใครทำบุญกับวิชานี้เนี่ย จะได้บุญมาก การบูชาข้าวพระจะต้องอาศัยวิชาธรรมกายอย่างเดียว อย่างอื่นทำไม่ได้ นี่นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็บุญนี้เนี่ย จะไปถึงกับ หมู่ญาติที่ละโลกไปแล้ว
สาธุ
จะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตาม แม้ไปอยู่ในภพที่ไม่น่ายินดี
ครับ
คือในภพทุกขติภูมิอะไรต่างๆนี่นะจ๊ะ ซึ่ง บางภูมิบุญส่งไปไม่ถึงด้วยวิธีธรรมดา
ครับ
อย่างนี้นะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะ
ทันครับ
บุญส่งไปไม่ถึงด้วยวิธีธรรมดา จะต้องใช้วิธีพิเศษคือประกอบวิชาธรรมกายนี่แหละ ดังนั้น ให้เรา ปลื้มอกปลื้มใจดีใจไว้เถิดนะจ๊ะ ว่าที่เราได้ให้โอกาสตัวเองเรามาบูชาข้าวพระนี้ เป็นสิ่งที่ดี บุญนี้จะ ไปถึงกับ หมู่ญาติของเราที่ละโลกไปแล้ว แม้อยู่ในภพภูมิที่ ปกติ รับบุญไม่ได้
ครับ
คือไปสู่ภพภูมิที่ไม่น่ายินดีเนี่ยนะ ก็จะรับได้ อย่าขาดกันนะลูกนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญ